สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ชายหนุ่ม
สวัสดีครับ
มานั่งกันอยู่อย่างนี้อยู่พวกเรานะฮะนิวนอนดูนะจ๊ะ เย้ ยี่วันนี้เราซ้อมกันเมื่อกี้ฮะ
เฮ้ย
เอาแบบเอาแบบซ้อมจริงเหรอ
อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยค่ะ
ใครบ้างฮะเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อฮาซันครับ รับบทเป็นภูริศครับ
เย่
สวัสดีครับ ชื่อปูนนะครับ รับบทเป็นนาวาครับ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มครับ รับบทเป็นพระพายครับ
สวัสดีครับจากัวครับ รับบทเป็นพนาครับ
ครับ สวัสดีครับ ดิวครับผม รับบทเป็น
เออ หล่อเหลา
เราอยู่กับซีรีส์เรื่องอะไรนะ
ส่งท้ายปีวันคริสต์มาสไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อะไรชื่อซีรีส์
LoverMerman เพียงนาวาครับ
เออนะฮะเพียงนาวา LoverMerman ตอนนี้มี pilot ออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็ก่อนจะเริ่มการฝาก YouTube Oxygen Official ช่องนี้นะฮะ like Subscribe กระดิ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มตามกันไว้นะ แชร์ไปให้บ้านสันเขาดูบ้านพี่ฟิล์มเขาดูทุกบ้านเลยนะฮะว่ามานั่งหล่อหลับกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วไปตามช่องซีรีส์ด้วยนะฮะ Go to Infinity นะฮะเลิศเลิศนะฮะจะเห็นอะไร
เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนี้ได้ไหม
เออ
พูดขนาดนี้ก็ต้องขึ้นแล้วล่ะ
ขออะไรฉันนะสัน
วันนี้วันนี้เราถ่ายทำในวันคริสต์มาสวันที่ สิบห้า เลย ยอดวิวของ pilot เขาก็ทะลุ ห้าแสนวิวแล้วนะเธอใครยังไม่ดูนี่ถือว่า
แต่
พลาดมาก
ยังไม่สมใจน้องปูนนะเพราะอยากได้ ยี่สิบ ล้าน
เฮ้ย
ตามไปปั่นทุกคน
ใครชื่ออะไรนะ
อ่ะเรา
ภูริศคือใครภูริศอะไรนะ
ภูริศครับ
ภูริศครับ
อ่า
ครับ
เป็นใครอะภูริศ
ภูริศก็เป็นนักธุรกิจระดับประเทศเลยครับ อยู่ดีก็รู้สึกว่าอยาก burn out ก็เลยไปอยู่บนเกาะ
ฮะ
ปิดเหรอ
ใช่
วิถีคนรวยเหรอ
ปิดตัวเออ
ใช่ครับ
ปิดตัวจากโลก
ใช่ แล้วก็ไปทำบาร์กับเพื่อนสนิทครับ
อ๋อ
แล้วก็แอบหลงรัก
อ่า
อ่าแอบรักใครเนี่ย
บาร์เทนเดอร์ประจำร้านครับ
คนนี้แน่เลย
ใช่
คนนี้เหรอ
คนนี้หรือเปล่าคนนี้คนนี้
เฉยเลย จริง ๆ แล้วภูริศเป็นคนที่ดูจริงจังกับทุกอย่างครับ
อืม
แต่ว่าเวลาอยู่กับนาวาครับเขาจะเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่ง
อืม อ๋อกลัว
ต้องลองไปติดตามดูใน pilot ครับ
อ่าต้องรอดูต้องรอดูนะเป็นไงบ้างนาวาชื่อเป็นน้ำเชียว
ใช่ครับ รับบทเป็นนาวาครับ
ฮะ
นาวาเป็นเงือกครับเป็นบาร์เทนเดอร์
เหรอเขาเปิดมาก็บอกเลยเหรอว่าเป็นเงือก
อะไรนะครับ
เขาบอกเปิดมาก็บอกเลยเหรอว่าเป็นเงือก
ใช่
อ๋อโอเค
ยังยังยังไม่เคยดูเออ
แล้วก็
เออ
ทำอยู่ที่ร้านของพนา
อ๋อ
ใช่ก็จากกัวนี่แหละ
ครับ ทุกคนจะเชื่อผม
ก็ได้ไปเจอเจอเขาเจอภูริศครับ
character เป็นยังไงอ่ะ
เป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงดูดผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เชื่อค่ะ
ก็ตรงตามเราเลยเนาะ
ใช่
ดีไม่ต้องหอมถูกแล้วมั่นใจ
รับไปเลยใครชมรับ
แล้วพี่ฟิล์มได้เป็นใครนะ
รับบทเป็นพระพายครับ
พระพาย
พระพายเกิดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมสองห้าสามแปดเกิดที่
ถ้าไม่หยุดถ้าไม่ห้ามก็คือไม่หยุดนะ
เอาลึกเอาลึกแค่ไหนครับเอาลึกไหม
เอาคร่าวๆพอ
เอาคร่าวๆพอใช่ไหมโอเค
อันนั้นอันนั้นอันนั้นตัวเองละ
ฉันชอบ
เป็นนายเงือกครับที่อยู่เกาะมาตั้งแต่ยาวนานแล้วก็เป็นหนุ่มธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับพวกเรือประมงทั้งเกาะเลยครับก็จะมีอิทธิพลมีอิทธิพลค่อนข้างสูงในเกาะก็จะรู้จักกับทุกคนเลยซึ่งน่ารักกับทุกคนแต่ว่ามันมีปัญหากับคนเดียวที่ขัดขวางความรักของเรา
ฉันมาดู
ใครครับเนี่ย
อ้าวรู้แล้วว่าใคร
ไอ้ดิว
เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าปิง
ฝั่งนี้อุตส่าห์ติดคอรอนะ
ส่งไปทางอื่น
นั่นแหละครับตัวเขาเนี่ยค่อนข้างมุ่งมั่นแต่ว่าเป็นคนน่าสงสารเรื่องความรักเหมือนกัน
รักสามเศร้าอ่ะเนาะ
เปรียบเทียบกับตัวผมนะเรื่องความรักอ่ะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆอยากได้คนคนนี้อยู่ในชีวิต แต่ในทางกลับกันก็ผิดเหมือนกันเพราะว่า
ต่อสู้
เลือกคนที่เขาไม่ได้ชอบเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยต้องไปดูในตัวเต็มอีกที
หรือว่าที่พูดมานี่ อี
จะร้อง
พี แปด
จะร้อง
จะ
ร้องไหม
จะร้องไหม
อ้าวใจเป็นตัว
ไม่ขอทิชชู่
รองก็มีหัวใจ
เออไปทางข้างหลังบ้าง
เจ้าของบ้าน
จากัวนะครับรับบทเป็นพนาครับรู้จักกับทุกคนเลยเราเป็นเจ้าของโรงแรม
คือทั้งเกาะมีกันอยู่แค่หกเจ็ดคนนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มีคนอื่นด้วยมีคนอื่นด้วยก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับภูริศแล้วก็นี่ก็จะรู้จักกันแบบว่าที่บ้านเก็บมาเลี้ยงก็เลยเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็รู้จักกันในเกาะอยู่แล้วแล้วก็ส่วนนี้คือเป็นเด็กแบบเด็ก
เป็นเด็กอะไร
เฮ้ยเด็กพี่
เด็กอะไรดีเด็กพี่เด็กพี่น้องก็เป็นเด็กฝึกงานแล้วก็เรามีแฟนเป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ
มาเจอน้องตอนช่วงเลิกกันพอดีก็เลยมีความสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยเดี๋ยวไปดูกัน
เออเล็กน้อยจริงหรือเปล่าแบบเป็นไงบ้างฮะ
แสดงว่าพี่เห็นแบบที่ผมเห็นใช่ไหม
แต่รู้มาก่อนเหรอเนี่ย
หลบยากทวิตเตอร์
ความสัมพันธ์เล็กน้อย
ดิวแล้วเป็นเด็กพี่ของเขาเหรอ
เงือกครับเป็นหนึ่งในเงือกแต่ว่าเป็นเงือกที่เด็กที่สุดอ่าแต่ก็มีความแตกต่างเพราะว่าเขานี่มีความแตกต่างทางสายพันธุ์นิดนึงแต่ว่ายังไม่บอกต้องไปดูในซีรีส์
เออ
โอ้ยาก
เราจะเป็นเงือกเหมือนกันไม่ได้นะจ๊ะ
เราต้องเป็นซุปเปอร์เงือก
อันนี้คือเรื่องราวเนี่ยเอามาจากนิยายใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็เขาตั้งชื่อด้วยอย่างสละสลวยคล้องจองมีความหมายชอบมากเนาะแล้วก็ character ดีมากตรงนี้เราไปดู pilot กันเนาะเจ้าของบาร์เขาเป็นยังไงนะเงือกเขาเป็นยังไงนะ Official Pilot เพียงนาวา LoverMerman
คุณเชื่อเรื่องตำนานเกาะเคนไหม เพราะว่าที่นั่นน่ะยังมีเงือกอาศัยอยู่นะ
อุ้ย
อันนี้ใครเนี่ย
จริงเหรอหรือ ซี จี
อุ้ย
อ่าให้ทาย
ให้เดา
ให้ทายครับ
มีหลายคนเคยพูดนะว่าพวกนั้นน่ะ
แข็งแรงมาก
พออยู่ในน้ำก็จะกลายเป็นเงือกแต่พออยู่บนบก
สวยอ่ะ
ก็สามารถใช้ชีวิตปะปนได้กับคนเหมือนมนุษย์ทั่วไปเลย
แกแล้วเหรอ
โอ้
แล้วพี่เคยเจอเงือกไหมครับ
เออเอาสิ
ส่งแบบไม่รู้เลยว่าเป็นเงือกอ่ะพี่เคยเจอเงือกไหมคะโอ้
เพลงเกาหลีสุด
โอ้โห
นาวา นี่ภูริเพื่อนพี่ เป็นหุ้นส่วนร้าน ต่อจากเนี้ยจะมาทำงานกับเรายาวๆเลย ส่วนนี้นาวา บาร์เทนเดอร์เบอร์หนึ่งของร้าน
เพราะมีคนเดียว
โคตรเข้ม
ๆอืม
แล้ววันนี้คุณภูริอยากดื่มอะไรไหมครับ
เวลาคนตกหลุมรักเขามักจะสั่งอะไรกันนะครับ
จีบป่ะ
เฮ้ยเขาสั่งอะไรกันนะครับ
จะไปไหนล่ะครับ
อ่าเงือกเหรอ
จะไปตัดผมในเมืองครับ เราจะรีบกลับให้มาตรงเวลาโอเคไหมครับ
เฮ้ย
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 กำลังอยากไปเที่ยวเล่นในเมืองพอดีเลย
เฮ้ย
นี่คือวิธีจีบผมไม่นับนะ
อ้าวไม่ยิน
เออสวยซะด้วย
อุ้ย
อย่าเห็นมันหล
คุณอะไม่อ่อนโยนเลยนะ
อุ้ยแต่อ่างด้วยอ่ะไปกอดเขาทำไมอ่ะ
นี่ขนาด
มึงจะบ่นนาวาอะไรนักหนาวะน้องแท้มันก็ไม่ใช่
มีเพื่อนเหรอ
มึงฟังกูดีๆนะ มึงกับนาวารักกันไม่ได้หรอก
อ้าว
ทำไมอ่ะ
แสดงว่าเจ้าของ
กูไม่เข้าใจที่มึงพูด
ไม่บอก
แต่ในเมื่อกูกับนาวาจะรักกัน ก็ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้
เขาก็ฮะสู้เขาก็
ไม่สู้
เรา
อะไรนะ
ถามว่าสู้เขาไหม
เขาจะมีดาวรูปแปดแฉกปรากฏขึ้นที่ตัวของพวกเขา
โอ้โห
โอ้ยสวยจัง
และในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเหล่าเงือกพวกนั้นต้องลงไปใต้สมุทรเพื่อสลัด
อุ้ย
ใครนะใคร
ใครนะ
เอาแว่นให้พี่นิวหน่อย
ขอให้ขยายหน่อยตรงนั้นอะ
ตีลังกากลับหลังเลยนะตีลังกากลับหลังเลยนะ
อยากรู้ว่าถ่ายยังไง
โอ้
โอ้
พิษออกจากหางของพวกเขา ไม่งั้นพวกเขาจะไม่สามารถกลับขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้อีก
ยากมาก
โอ้ เกินไปมาก
โอ้โหว่ายสวยจัง
โอ้โห
หมายถึงคุณใช่ปะ
เราว่าอย่างอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่คุณภูริครับ เป็นเพื่อนของพี่พนา ส่วนนี้พี่พพายเป็นรุ่นพี่ผม แล้วก็เป็นเจ้าของเรือประมงทั้งเกาะนี่ครับ
โอ้รวยไม่ไหว
อ๋อ ผู้ส่งอิทธิพลมันเกาะนี่เอง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วเราไม่ชอบกัน
อ๋อที่ติดคอร้องเมื่อกี้
ใช่ครับ
ตึงเลยตึงใส่กันเวอร์
ยินดีด้วยรู้จักครับ
โห
นี่นาวาก็พูดเกินไป แต่คุณภูริก็หมั่นไส้พี่แย่เหรอครับ ยินดีที่เรารู้จัก
ยินดีสุดๆเลยครับ
ผมไม่หมั่นไส้คุณนภาหรอกครับ เพราะบนเกาะเนี่ย ผมสนใจแค่นาวาคนเดียวเท่านั้น
โอ้
สวัสดีครับ ผมปิง มาฝึกงานที่นี่ครับ เริ่มงานได้เลย
รับง่ายไหมครับ
อันนี้รับงานเองเหรอ
อุ้ย เลยไปหน่อยได้ไหม
สันชวนคุยว่าไงนะสัน
พี่เห็นอะไรไหมครับ
เอ๊ะพี่ยังไม่ได้พูดอีกหรอว่าพี่รู้สึกยังไง กูก็แค่กลัวว่าต้องเสียนาวาไปตลอดกาล
นาวา
ผมขออยู่ต่อแบบนี้อีกสักพักนะครับ
อ้าว
โอ้
โอ้โห
ไม่มีมนุษย์คนไหนรักเงือกอย่างเราหรอกนะนาวา ทุกคนก็เห็นเราเป็นแค่สัตว์ประหลาดหรือไม่ก็ปีศาจ
แต่พี่ไม่อยากให้นาวามีเรื่องปิดบังพี่นะ
อย่าหัวเราะดิ
ประการ
เดี๋ยวเขารู้
แล้วคุณเชื่อไหม ว่ายังมีเรื่องราวความรักระหว่างมนุษย์กับเงือกอยู่
เย้ เป็นไงบ้างครับ
ถามพี่ดิวครับเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ดิว
ก็ถามพี่เหรอ
พี่ต้องถามเรา
แสดงใช่ไหมของเรานะกำลังคิดถึงความเป็นมาเป็นไปการพัฒนาการของคุณภาพ
อืม
ละครไทย หลาย ๆ ครั้งเอาจริงเราไม่ดูละครฟรีทีวีหลายปีแล้ว เพราะเราจับออกว่า ซี จี ปลอม ภาพลอย แต่พอเราดู pilot เพียงนาวา หลาย ๆ อันที่ลงไปถ่าย under น้ำเขาเรียกใต้น้ำเนี่ย ก็ตั้งใจทำแล้วก็เรียบเนียนกว่าที่คิดเยอะเลยเหมือนเลย
ครับ
ครับ
อันนี้เราพูดพูดถึง production ก่อน
ก็อย่างที่บอกว่าเกินคาดจริง ๆ ตอนแรกอะคิดว่าเป็นเป็น ซี จี ด้วยซ้ำ
ไอไอตัวเงือก ซี จี แต่ background อะ
แบบว่า
เขาเกลี่ย
จะเยอะกว่านี้
เออ
ใช่ปะแต่นี้เขาแบบมันดูมันไม่รู้สึกถึงความเป็น ซี จี
ความประดิษฐ์ใช่ไหม
เออทุกอย่างมันดูธรรมชาติมันดูรู้สึกว่ามันมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้บอกไว้ก่อนว่าน้องๆ หรือว่าคนรู้จักแถวนี้เขาไม่ได้ให้เงินนะ พูดจากความรู้สึกที่เราดูเนื้องาน
เรายังไม่ได้มีภาพในหัวว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
เออ
เพราะถ้าพูดถึงหนังเงือกอะส่วนใหญ่ในหัวเราก็จะคิดถึงแบบการ์ตูนมากกว่าไง
เออใช่ มันถ่ายยากเลยไม่ค่อยมาจับหรอก
แต่จริงๆ ซีรีส์เราอะครับมันจะปล่อย pilot เร็วกว่านี้ด้วยครับ แต่ว่าทางทีมงานและผู้จัดอะไรครับ
อืม
ก็กังวลเรื่อง ซี จี มากๆ
อืม
อยากทำให้เนียนที่สุด อยากทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ขอเวลา
ใช่ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่านะที่รอได้ดูกัน
ห้าแสนวิวแล้ว
เฮ้ย
ดี
กำลังทะยานขึ้นไป หนึ่ง ล้านแล้วครับ
ดี ต้องดูวนๆนะฮะรอ
ใช่ครับ
ฉันคาดหวังเลย
ว่า
พูดไปเลยส่งเสียงใครได้ยินนะฮะว่า
ไม่มี
ซีรีส์จริงมาคุณภาพจะเท่านี้หรือมากกว่า
อ่า
ต้องมากต้องมากกว่าอยู่แล้วครับต้องมากกว่า
จะไม่ต่ำกว่านี้เออคาดหวัง เพราะว่าถ้าทำให้เราเชื่อได้ทุกซีนที่เขาว่ายแหวกแหวกว่ายแล้วก็จะอินไปกับเรื่องราวที่เขาเล่าแน่
ได้แล้วถ่ายไปได้สักพักนักแสดงจะมีหางจริง
ๆงอก
อันนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ
เริ่มงอกแล้ว มีแล้ว
เราข้ามไม่ได้จริง ๆ เรื่องการเขาได้เข้าเข็ม
อ่า
มีมีด้วยเหรอครับ มีมีการเย็บปักถักร้อยด้วยเหรอครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ๆเก็บปากถักร้อยเงือกเรื่องนี้ค่อนข้างจะ spicy นะ
เออ
เฮ้ย
แซ่บไหม
แซบอยู่แล้วเริ่มเองตลอดเลยเท่าที่เห็นอะ
อืม
ไม่รักนวลเลย
เออพูดในฐานะที่เราไม่รู้จักกัน การปรากฏตัวครั้งแรกของนายเอกน้องปูนก็เป็นที่ตราตรึงจริงๆ ตามที่นิยายได้บรรยายเอาไว้ว่าจะต้องส่งเสน่ห์ใช่ไหมแล้วก็ดึงดูดทุกการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะการเข้าพระเข้านางกับภูริศ
ครับ
ก็มีเคมีบางอย่างส่งขึ้นส่งลงให้กัน แล้วมันดูพอดีใน pilot ไม่รู้ว่าของจริงเจอซีนที่ยาวขึ้นฉันว่าได้แหละฉันชอบเคมีในการเลี้ยงเหมือนปลาสองสีปลากัดที่ว่ายเกลียวกันไปในสายน้ำที่พัดนั้น
แล้วคู่หลังล่ะ แล้วคู่หลังล่ะ
คู่หลังนั้นพูดได้เหรอ เขาบอกว่าก่อนดูเขาเบานะ แต่ว่ามีน้อย
นิดหน่อย
ความสามารถนิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ ตรงนั้นตรงนั้นนิดหน่อย
นิดหน่อย มีแค่ที่คัดมาแหละ ดูไม่ออกหรอก
ดีนะนี่ต้องใจถึงเล่นอย่างนี้แหละ คนถึงดู เอาใจช่วย ชอบ
ถามความรู้สึกเราไปแล้วที่ดู pilot ถามความรู้สึกน้องๆมาดีกว่า ว่าพอเห็นผลงานเราออกมาแล้วเนี่ย พอเราได้ดูจริงๆแล้วรู้สึกยังไง
ไปถ่ายกันมากี่วันแล้วเนี่ย
สองวัน
สองวัน
ครับ
สองวัน
ก็รู้สึกว่าดีกว่าที่เราคิดไว้ เพราะว่า ซี จี ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่ทำให้เรียบเนียน
อืม
แต่ว่าทางทีมงานเราเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ
เออเลิศยากไหมเป็นเงือกอ่ะ
ยากครับก็ต้องฝึกว่ายน้ำต้องฝึกซ้อม
หนักแค่ไหนอ่ะ
ก็เลือดไหลเลยใช่ไหม
รอ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริง
เอาใจช่วยนะความทุ่มเทนี้เราเป็นเงือกคู่กันเป็นเพื่อนกันอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่รับเขาไม่รับ
ไม่รับ
เป็นไงว่ายน้ำยากไหมพี่ฟิล์ม
โหยากมากพี่
เออ
คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคน panic เรื่องน้ำด้วย
หรอ
ผมเคยจมน้ำตอนเด็ก
เอ้า
เอ้าอันนี้จริงเลยเอ้า
รู้
แล้วเราว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
เพื่อน
นี่ไงน้ำไม่เป็น
ใช่คือตอนเด็กอ่ะผมไปโรงแรมหนึ่งใช่ป่ะ
เออ
พื้นอ่ะมัน slope อย่างเงี้ย
อืม
จาก แปดสิบเซนติเมตรไปสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยก็วุบ
มันค่อยๆลึกไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วผมก็เกาะโฟมแล้วด้วยความเป็นเด็กอ่ะแล้วก็เพลินอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ลอยลอยลอยอยู่ดีหลับหลับหลับแล้วมันก็ไปอยู่ตรงลึกๆโอ้โหเด็กมากอ่ะประถมอ่ะ
อายุเท่าไหร่ เออ
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นใช่ป่ะ
เออ
แล้วผมก็ตกใจมันอยู่ตรงลึกๆอ่ะแล้วผมก็แบบหลุดโฟมแล้วผมก็จมน้ำแล้วก็ฝรั่งก็กระโดดมาช่วย เออแล้วเด็กผมเลย panic panic แบบเกี่ยวกับน้ำมาก
ว่าเก่งมาก
ใช่ตอนก่อนหน้าผมเคยไปถ่ายรายการในเฟซแคมเปญเกี่ยวกับน้ำเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันผมก็ทำไม่ได้ผมก็จมน้ำจนได้รับเรื่องเนี้ยเออแต่มันก็เป็นแบบอีกหนึ่งกิจกรรมที่มันท้าทายผมมากเลย
เออ
ใช่
ก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
สวยงาม
แต่หนัก
แสดงว่าต้อง
หนักอึ้งอยู่
หนักหน่วงมากอยู่
หนักมากก็ตอนที่ถ่ายทำจริงๆอ่ะเลือดกำเดาแตกสองรอบ
แรงดัน
ใช่แรงดันมันก็ยิ่งทำให้เรา panic เข้าไปอีก
กลัวไปอีกหนักกว่า
ใช่ เพราะว่าครูโมตอนที่สอนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอาการเนี้ยก็ต้องพักวันสองวันหรือเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ให้ร่างกาย
เพราะว่าเขาก็กลัวว่ากลัวว่าเรา black out ไปแบบน็อกไป พอเราได้ยินคำนั้นแล้วตอนจะเริ่มเราอะไรเชี่ยกูจะตายเพราะว่ากูจะตายเพราะว่าตอนนั้นแต่เราก็ต้องถ่ายต่ออะถ่ายให้มันผ่านไปให้ได้อะ
เออ
อืมสู้มากตอนเป็นเงือกน้องๆเก่งมากเลย
อืม
ใช่
เก่งเยี่ยม
นี่เพิ่งรู้เพิ่งเพิ่งรู้ว่าฟิล์มเคยจม
รู้ไหม
จมไปจมมาเป็นเงือกเลย
เคล็ดลับเหรอเคล็ดลับ
แต่แต่ผมยังบอกว่าถ่ายทำเงือกอะมันเป็นอะไรที่ยากมากพี่
เออ
เพราะว่าตอนที่เราซ้อมกันอะ
เออ
เราซ้อมกว่าจะได้เนี่ยมันนานมาก เราต้องซ้อมส่วนตัวแล้วก็ซ้อมกับครู ตอนที่เราซ้อมเราใส่แว่นใช่ไหมแต่พอถ่ายทำจริงๆอะเราถอดแว่น เรามองไม่เห็น
อ๋อเหรอ
ใช่เราจะมองไม่เห็นเราจะไม่รับรู้เลย มันจะเห็นลางๆว่าตากล้องอยู่ตรงนู้นไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่สามารถกะได้เลยอะ
อืมหางนี่ซิลิโคน
ซิลิโคน
หนักกิโล
เกือบยี่สิบ
ยี่สิบสอง
แข็งแรงมากจังหวะสะบัดครีบก็คือ
แล้วตอนนี้ใส่หางก็ยากด้วยนะครับ
ใช่
ไม่ใช่แค่ว่ายนะครับ ก่อนจะลงน้ำใส่หางก็ยากมาก
ถ้าเราเป็นคนใส่ให้ใช่ไหม
ใช่ยังไงว่าเงือกเขาลำบาก
ก็ผมก็เกาะติดขอบสายตลอดเวลา
เป็นเองชอบ
ใจใจหายใจคอไหมครับเอ้ย
ใจคอ
ใจเย็นใจเย็น
ใจคอ
พี่นวัดทำตลกก็ได้นะ
ไม่ comedy หรอซีรีส์
เกินความคาดหมายครับ เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยจริงๆอุปสรรคมันเยอะมาก
อืม
คือตั้งแต่ซีนอยู่ในบาร์แล้ว
อืม
คือเราไปถ่ายกันที่ทะเลครับ แล้วตอนนั้นก็คือมีฝนตกด้วย เราต้องแข่งกับเวลากดดันด้วย แล้วก็มีซีนน้ำด้วย คืออุปสรรคมันเยอะมากๆ เพราะว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยคือเรา ไม่ได้เรียน control emotion ของหน้าเราด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยมันก็จะมีซีนที่จับหน้าของเรา ซึ่งมันยากมากๆ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่แว่นอ่ะ แล้วน้ำคลอรีนมันก็มีแสบตา เราจะ control ยังไงมันมันยากมาก
แล้วคุยในน้ำก็ไม่น่าต้องขึ้นมาคุยข้างบน
ๆ ใช่เออแต่ว่าคุยในน้ำได้ยินครับเพราะว่า
หรอ
มีคนลำโพงใช่
อ๋อเหรอ
ใต้น้ำสามคนอะเราต้องดำลงไปสิบรอบเลยกว่าจะได้แต่ละ
โอ้โหลงทุนเนาะถ่ายทำ
take ต้องใช้ความพยายามมากๆเลย
กั้นหายใจได้นานสุดกี่นาทีอะดิว
ของดิวของดิวได้ไม่นาน
เหรอ
ใช่ของปูนอะได้นาน
ชั่วโมงหนึ่ง
เท่าไหร่นะปูนดำได้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบนาทีครับ
ห้าสิบนาทีปูนเหรอ
อันนี้เขาเก่งกว่า
เขาได้ไง
ดำได้ประมาณสามวัน ขึ้นทีเดียว
ขึ้นอื่นเลย
ขึ้นอื่นเลย
ลอยขึ้นมา
บอกเขาสิว่าดำได้กี่เมตร
ดำได้ห้าสิบเมตร
เออ
ดำไปคนเดียวด้วยนะครับไม่มีใคร
คนเดียว
ไป
กล้องไม่ตามเด้อ
คนนี้ต้องดำไหลๆเลยห้าสิบเมตร
เก่งจริง
กับพี่จากัวเหรอฮะเป็นไงบ้างเจ้าของบาร์
Pilot ตัวนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองพอสมควร เพราะว่าเราก็เคยเป็นนักแสดงเก่ามาก่อน แต่ตอนนั้นอ่ะเราเด็กๆอ่ะเราเล่นแบบไม่ได้จริงจัง และยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นนักแสดงถึงขั้นนั้น แต่ตอนเนี้ยเรามีความมุ่งมั่นและมันอยากทำให้เต็มที่ที่สุดก็เลยคาดหวังแล้วก็พยายามทำ
สมหวังไหมถูกใจ
ถูกใจครับถูกใจใช่
หายเหนื่อยแล้วสิ
หายเหนื่อยครับ แต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าหากันง่าย สนิทกันไวก็เลยไปได้ดี
อ๋อ
พี่นิวผมต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยทุกคนเก่งมาก ความที่ใหม่ด้วย แล้วภารกิจมันเยอะมาก น้องอย่างเงี้ยต้องไปฝึกว่ายน้ำแล้วยังต้องฝึกเป็นบาร์เทนเดอร์อีก
อืม
ทำอะไร
แล้วพวกเนี้ยทุกคนมีต้องไปเรียน acting แล้วต้องลดน้ำหนักอีก
ใช่
แล้วช่วงเวลาที่มันสั้นๆนะครับ แต่ละคนก็พยายามทำให้มันได้ดีที่สุดเก่งมากเลยแต่ละคน
คือก่อน
มาเลย
ก่อนถ่าย pilot อ่ะพวกเราทุกคนโดนบีบมาหนักมาก
ฮะ
ว่าแต่ละคนคือต้องไปปรับแก้อะไรบ้าง
อ๋อ
ทำเต็มที่ที่สุด
ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าคิดว่าจะต้องพัฒนาไปกว่านี้
อืม
ใช่ครับ
อีก
ใช่
อีกใช่ครับ
ก็เลยอยากจะถามเลยต่อฮะ ว่าเราก็ต้องมีการเตรียมตัวในเวิร์กช็อป
มันจะมีคลาสเปิดใจกันนะครับ
เออ
เพื่อที่จะละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยครับผมชอบก็มีน้ำตาซึมๆ
ลองไหม
แต่ว่าไม่ถึงกับร้องมากอย่างเงี้ยครับ
ชอบเข้าเหรอ
เฮ้ย
ใจเราเปิดไหมฮะ
เปิดเปิดครับเปิด เราก็คอยเจอนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ให้สนิทสนมกันเวลาเล่นกันจะได้เข้าขากันได้ ถ้าเกิดว่าเจอแค่ที่เวิร์กช็อปเนี้ยอาจจะไม่ได้สนิทกัน
แล้วสนิทไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยตอนนี้กับน้องเนี่ย
ก็นอนบ้านเดียวกันครับ
โอ้ย
รู้ได้ไงครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
เราก็ไปนอนด้วยเหรอ
ติดกล้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็สนิทกันในระดับหนึ่ง
เข้าใจกัน
เข้าใจกันครับ
รออุ้ยแต่ละเขิน
ชมเอง
เขาชอบกินอะไรอ่ะ
เออ
เออ
เขาชอบกินเส้นครับ แล้วก็ไม่ชอบกินผัก
จริงไหมฮะ
จริง
ถือว่าทำคะแนนได้ดีหนึ่งคะแนนไม่ไม่ได้ให้อะไรเท่าเฉย ชอบคู่นี้
คือถามดูเดือดแค่ไหนดูเดือดทุก week เลยครับ
เหรอ
เพราะว่าแต่ละ week มีการบ้านกลับไปทำเยอะมาก ความตั้งใจของผู้จัดหรือว่าครูก็อยากให้เราได้ดีที่สุด
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะได้คอมเมนต์กันแบบตรงๆเลย ซึ่งตรงๆทุกครั้งอ่ะ
น้ำตาซึมไหม
น้ำตาซึมทุกครั้งเลย เพราะว่าเราก็พยายามกันแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอ
คนดูก็ไม่เชื่อไง
แต่มันดีนะ มันเป็นแรงผลักดันให้แบบพวกเราทำในทุกๆ
เออ
week เลยครับ
อืม
อืมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปว่ายน้ำก็เหมือนกัน มันยากมากๆ เหนื่อยมากๆ
อืม
พวกผมดำน้ำกันอะตั้งแต่บ่ายยันหกโมงพร้อมทั้งมีแว่นทั้งไม่มีแว่น
อืม อืม
กลับบ้านแบบตาเบลอ
แล้วเอฟเฟกต์จากการเรียนดำน้ำอะครับ มันมีเอฟเฟกต์เยอะมากเลย
ใช่
หลังจากนั้นก็จะหูอื้อบ้างตาผ้าบ้าง
เล่นเองหมดเลยนะ ไม่มี stand-in stuntman ไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
เก่งมาก
ไม่มี ถ้าถามความประทับใจในซีรีส์อะ
ฮะ
ก็ประทับใจแล้วนะ แต่ว่าผมว่ามันไปได้อีกเยอะเลย อีกเยอะเลยครับ
ยี่สิบสี่ อี พี
ใช่แปดสิบแปดแปดสิบแปด อี พี
แปดสิบแปด อี พี
เอาไปเลยสามปี
on สามปี
เออ
ห่างมันจะงอกจริงๆถ้าถ่ายกันขนาดนั้นอะ
pilot มันก็ดีนะ มันได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง
อืม
เราจะได้พัฒนาไปได้อีก
อุ้ยพูดแบบนี้ทีมงานรักตายเลย
เออ
เราจะไม่หยุดพัฒนาเราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆข้างหลังล่ะ
ประทับใจตอนว่ายน้ำที่สุด เราเรียนกันสามคนสนิทกันแล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆกันเพราะเราแบบทุ่มเทกันมากๆเลย เพราะแต่ละคนนี่คือเลือดตกยางออก ของดิวคือใส่ปินบาดเท้าเลือดออกอะไรเงี้ยหัวโน
แม่ว่าชนเหรอ
หัวโน
ใช่มันเป็นครั้งแรกตอนนั้นน่าจะถ่ายรูปมั้งครับเป็นครั้งแรกที่ถอดแว่นไม่เคยถอดแว่นเลย
อ๋อมันก็เลยพลาด
ใช่แล้วดิวก็เลยไม่เห็นข้างล่าง แล้วพอตอนที่เราจะขึ้นจากบนน้ำอ่ะหัวเราไปชน <laughs> หัวโนเลย
เออดีไม่แตกนะ
แล้วพอมันต้องมีอุปกรณ์มีดำน้ำมันช่วยเหลือกันดีไหมฮะคุณเพื่อนเรา
ครับมีครูดำน้ำครูมดคอย safety พวกเราว่าใครมีปัญหาอะไรบ้างเพราะครูมดรู้เลยว่าคนนี้โอเคไม่เคลียร์หูนะ เลือดไหลนะอะไรเงี้ยซึ่งเคลียร์หูสำคัญมากๆว่าใต้น้ำแรงดันมันสูงมากๆมันอันตรายมากๆยิ่งลงไปลึกอะแรงดันมันยิ่งเยอะไม่เคลียร์หูอะอาจจะมีปัญหากับหูเลยอะไรเงี้ย
ลงไปที่กี่เมตรอะสระ
อ๋อสระห้าเมตรเลยครับ แต่ว่า
อยู่ที่กี่นาทีนะห้าสิบ
ไม่ขึ้นมาเลย ก็ลงไปตอนบ่ายขึ้นมาตอนค่ำแล้วอะ
เรื่องเต็มของเราเราอาจจะไปถ่ายที่ทะเลจริง ๆ ด้วย ซึ่งก็จะมีความท้าทายมากกว่า มีแรงดันมากกว่า ซึ่งก็ต้องเป็นการบ้านของพวกเราที่เราต้องไปฝึกให้เก่งมากขึ้น
คนท้าทายไปเลย
เกินไป แล้วเราล่ะ
มีวิธีละลายกำแพงยังไงให้เข้าถึงกันได้โดยไม่ตะกิดตะขวงใจ
ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือหรืออืมไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่าตอน cast เรื่องเนี้ย
ฮะ
ได้คู่กับน้องพอดี
เอ้ยได้ cast กันว่ะ
อ่า
ถูกใจเลยตั้งแต่ตอนนั้นถูกใจผู้จัดถูกใจเรา
เคมีมันก็เลยได้เลยไงหรือเปล่า
ยากพอสมควรในการที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ เพราะมีแรงกดดันเยอะมาก ทุกคนเนี่ยกว่าอ่าผู้ผู้จัดเขาจะได้มาอย่างเงี้ยครับเขาคิดหนักมาก
อืม
คือความจริงก็เองก็อาจจะไม่ได้เรื่องนี้ ต้องพยายามต้องทำให้พี่ๆเขาเห็นด้วยความตั้งใจของเรา แล้วก็กับน้องอ่ะก็จะมีการคุยกันสื่อสารกันตลอด ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราจะเล่นเราเล่นจริงไปเลยเนาะเอาจริง
แรกๆก็มีบ้าง
มีบ้างมีบ้างครับ
พี่เขาเขินเดียวพี่เขาเขิน
เหรอ
เออ
เขาเขินเราเขาทำยังไงอะ
เขาสั่นตัวสั่น
รอ
เออแล้วเขา
แล้วดิวสั่นไหมครับ
ดิวสั่นไหมครับนี่เขาถามมา
อ๋อไม่
สั่นสู้ครับ
เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้แต่กับเพื่อนๆทุกคนก็น่ารักครับ
ฮะ
เพราะว่าการที่ได้มาเวิร์กช็อปคิดว่าดีกูเป็นคนชอบเวิร์กช็อปมากเพราะว่าหนึ่งเราจะได้รู้จักเพื่อนๆเราแล้วเวลาเราได้เล่น
อ๋อ
มันก็จะง่ายขึ้นไม่เก่ง
ดีมากเดี๋ยวจะตามให้กำลังใจเสมอจากกัว
ครับ
เราจะเห็นแล้วว่าเบื้องหลังเนี่ยกว่าจะได้เป็น pilot สวยๆแบบเนี้ยนักแสดงจะต้องมีการเตรียมตัวการต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย ฉะนั้นอยากให้ทุกคนติดตาม เราจะฝากอย่างเดียวไม่ได้ให้น้องๆฝากซีรีส์หน่อย
อย่างที่พวกเราบอกมาครับ ก็มีทั้งเลือดตกยางออกกว่าเราจะมาถึงวันที่ได้ถ่าย pilot จริง ๆ ทุกคนตั้งใจมากทีมงานตั้งใจมากครับ อยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับ แล้วก็ขอให้ pilot เราขึ้นไปเป็นล้านวิวไวๆครับ
อืม
แล้วก็พวกเราก็จะพัฒนาขึ้นกว่านี้
ไม่ยาก pilot
สัญญาครับ
ดีมาก
ขอบคุณครับ
ดีมากพูดดี เป็นได้ทั้งพระเอกจริงจังแล้วก็พระเอกตลก
ฝาก comedy เรื่องต่อไปเลย
น้องอยากฝากทิ้งท้าย
ว่ายังไง
ตลกได้ไหม
เก่งรอ
ฝากทุกคนที่ยังไม่ได้ติดตาม pilot ของเราเพียงนาวานะครับสามารถเข้าไปชมได้ทาง
ฮะ
YouTube นะครับ search ได้เลยว่าเพียงนาวา pilot ครับ
เอาให้ถึงล้านวิวเลย
เออ
ดีไหม
เกินไปเลยก็ดีนะ
เฮ้ย
เกินล้านไปเลย
ยี่สิบล้านใช่ไหม
เดี๋ยวหนึ่งล้านวิวพวกเราจะไปต่างจังหวัดกันครับ
อ๋อเกี่ยว
ก็หมายถึงว่าไปเฉยๆไม่ได้
ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรบอกเฉย
เออก็เวลาเหมาะสมสมควร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนางเงือก เอ้ยนายเงือก และเจ้าของบาร์และเพื่อนๆของเขาที่มานั่งจอยกันวันนี้นะฮะ ขอบคุณใช่ไหม
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ฝาก YouTube นะฮะ Oxygen Official นะ ไลค์ Subscribe กระดิ่งตาม ทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้นะฮะ
ฝากติดตามช่อง Go to Infinity ด้วยนะครับ
เออตามดูไว้นะฮะ วันนี้ก็ความเหล่านี้จะกลับมาใหม่ กับโอกาสต่อไปแล้วกัน
บังคับเลย
ไม่รู้เราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณคนดูลาก่อน สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
บาย
ย